โอเคครับ บทแรกนี่เราจะเรียนโครงสร้างภาษา HTML นะครับ โดยใช้ Dreamweaver นะฮะ CS3 เปิดโปรแกรมมาให้เรา create เอกสาร HTML นะครับ ที่หน้าต่างนี้ โอเค จากนั้นลบตัวนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้ โครงสร้างของภาษา HTML ก็มีอยู่ด้วยกันคือ tag HTML นะ แล้วก็ตามด้วยปิด แท็ก HTML เนี่ยจะเป็นแท็กนอกสุดนะครับ ตามด้วย header นะครับ ต่อจาก header มาเป็น body นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วน 3 แท็กหลักๆนะ แท็ก header ก็จะบรรจุพวกสคริปต์แล้วก็ส่วนของ title title ก็จะเป็นส่วนที่แสดงบน title bar ตัวนี้ครับ HTML นะครับ แล้วก็ลงท้ายโอเค ส่วน body เนี่ยจะเป็นส่วนของบริเวณที่เป็นหน้าเว็บนะครับ โอเค ทีนี้ลอง preview ดูนะครับ แล้วก็เราก็เซฟก่อน ทีนี้แล้วก็เก็บหน้าเดสก์ท็อป แล้วก็ พิมพ์ว่า HTML นะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะเป็น lesson 01 นะครับ lesson 1 นะครับ แล้วก็เซฟไป ผลที่ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะโอเค ทีนี้ส่วน body เนี่ย ใช้ทำอะไร เราก็มาดูกันก็คือ สมมติเราจะเปลี่ยนสี BG color นะข้อดีของ Dream เนี่ย มันจะมีตัว member list ตัวช่วยเรานะครับ เพียงกด BG color นะฮะ BG color ก็จะขึ้นมา แล้วก็ให้เลือกสีได้อัตโนมัตินะครับ ก็อย่างเช่นผมเลือกนี่แล้วกัน เป็นเทานะครับ ลองคลิกที่นี่อีกครั้งหนึ่งเอกสารเราก็จะเปลี่ยนละ ส่วนด้านบนจะเป็นโค้ดนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นดีไซน์ ก็จะปรับโค้ดอย่างเดียวก็ได้ ดีไซน์อย่างเดียวก็ได้ หรือแสดงทั้งสองส่วนนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ข้อความเข้าไปได้นะครับ ก็จะเช่นเป็น ตัวอย่างผมพิมพ์ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ คอมพิวเตอร์ นะครับ ก็ ลอง preview ดูนะครับ เซฟก่อน นี่ครับ